วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ map Knockout Simulator นะครับแบบนี้เป็น map ฟาร์มแน่นอนแต่เราจะ cast ยังไงให้มันสนุกนั่นแหละคือประเด็น ผมเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองแอบเล่นแบบนี้ไปขอโทษท่านผู้ชมครับ
และนี่คือท่าต่อยสุดมหาปลัยโรโรโรรา ในเมื่อเราแข็งแรงขนาดนี้ก็ต้องไปท้าประลองซะหน่อย
เราต้องเริ่มจากอะไรที่มันกลางๆก่อนนี่3 2 1
KO แมวขาววิ่ง
ตัวนี้ง่ายไปตัวนี้ง่ายไปต้องตัวนี้โอเค
เฮ้ยเจ้าโอ้โห นี่มันแสดงว่าผมแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยต้องไปสู้กับบอสแล้ว
ขอตัวนี้ก่อน
โอ้ ตัวนี้นี่เรียกเหงื่อได้ดีเลย
ตัวนี้จะไหวไหมเนี่ย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นั่นมันหมายความว่าผมยังต้องแข็งแรงกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตตั้งใจฟาร์ม ด้วยพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ต้องชนะแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนมันมีเบคอนตัวหนึ่งมายืนให้กำลังใจด้วยอ่ะดูไอ้หมัดเขียวดูดิเนี่ยเฮ้ย มิตรภาพระหว่างเผ่าพันธุ์งั้นเหรอเนี่ยเฮ้ยนายแม่งน่ารักว่ะไปสู้ไปสู้มึงไปสู้มึงอะไปสู้ เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะจังหวะนี้ครับเขาต่อยไปแล้ว แล้วยังไงอ้าวให้ตายสิครับท่านผู้ชมนี่มันมิตรภาพ ระหว่างเรา ผมรักเบคอนตัวนี้มากกว่าฮี ผมเชื่อว่าผมทำได้ผมเชื่อว่าผมทำได้แค่เราเชื่อเราจะทำได้แค่เราเชื่อเราก็จะทำได้แค่เราเชื่อจะทำได้ โอเคผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้างโง่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจบคลิปเถอะ